ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำ นำโดยนางสาววันเพ็ญพรหมรังสรรค์ นางสาวอารมณ์คำจริง ได้เดินทางมายื่นเรื่องต่อพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ขอให้กำกับดูแลสำนวนคดีบริษัทเหมืองทองคำ บุกรุกป่าไม้ สิบห้า คดี ที่ทราบเรื่องจากอัยการว่าได้ส่งสำนวนกลับมาให้กองบังคับการปตส.สอบสวนเพิ่มเติม แต่พนักงานสอบสวนกลับสรุปสำนวนคดีสั่งไม่ฟ้องบริษัทเหมืองทองคำ โดยอ้างว่าขาดเจตนาจึงขัดแย้งกับความเห็นเดิมที่ทางกองบังคับการปตส.เคยสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว และเคยสั่งฟ้องบริษัทเหมืองทองคำไปยังอัยการแล้วทั้ง สิบห้า คดี ซึ่งกรณีนี้ทางกลุ่มได้ยื่นขอความเป็นธรรมไปยังอัยการจังหวัดพิจิตร เพชรบูรณ์ และอัยการสูงสุด เพื่อขอให้พิจารณาสั่งฟ้องคดีไปยังศาล และจะยื่นขอให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กำกับดูแลการสรุปสำนวนสั่งฟ้องคดีนี้ไปยังอัยการให้ครบถ้วน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดี นอกจากนี้นายสาธิตพานุวงศ์ อดีตทหารผ่านศึกนอกประจำการ ยังได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปราม ให้สอบสวนเอาผิดกับเจ้าหน้าที่อุทยานภูหินจอมธาตุ ภูพระบาทเตรียมการ กรณีใช้อำนาจในลักษณะเป็นผู้มีอิทธิพล โดยมีอาวุธปืนหลายกระบอกทำการจับกุมขู่เข็นให้ออกจากที่ดินสปก.ของตนเอง ซึ่งเจ้าหน้าที่สปก.ได้ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบลงหลักปักหมุดให้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่อุทยานตั้งข้อกล่าวหายัดเยียดข้อหาเท็จว่าเป็นผู้ตัดไม้สงวนห่วงห้ามจำนวน สี่สิบเจ็ด ต้น ซึ่งไม่เป็นความจริง ซึ่งชาวบ้านได้ลงความเห็นช่วยกันตัดต้นไม้เพื่อใช้เป็นประโยชน์สาธารณะ คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่แนวทางเดินของไฟฟ้าเข้าในชุมชน เป็นเวลา สาม วัน พอเกิดปัญหาขึ้น เพราะเจ้าหน้าที่อุทยานร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งคดีส่งไปยังอัยการจังหวัดหนองบัวลำพู แต่ได้เลื่อนนัดมาแล้ว เก้า เดือน เก้า นัด ล่าสุดอัยการจังหวัดหนองบัวลำพูแจ้งว่านัดหน้าอาจสั่งฟ้องคดีไปยังศาลส่งผลทำให้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจึงเดินทางมาร้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าหน้าที่อุทยานและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้นำหมายค้นเข้าตรวจค้นเป้าหมาย สิบ จุด ประกอบด้วยในพื้นที่กรุงเทพกรีฑา เจ็ด จุด ย่านสาทร หนึ่ง จุด จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่ง จุด และพัทยาจังหวัดชลบุรี หนึ่ง จุด ตามปฏิบัติการล่าข้ามโลกราชาคริปโต อี พี สอง เพื่อหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง โดยที่จุดสำคัญคือการเข้าตรวจค้นที่ห้องชุดชั้น สามสิบเจ็ด มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ภายในคอนโดหรูย่านสาทร ซึ่งห้องดังกล่าวได้มีการตกแต่งบิวอินสุดหรู เป็นของนายอาบินเย่ สามีของนางเคอยิเย่ ผู้ต้องหาชาวจีนตามหมายจับศาลอาญา ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฟอกเงิน ที่ได้ถูกจับกุมไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งทางนายอาบินเย่คือผู้ต้องหาตามหมายศาลแดงของตำรวจสากล ในความผิดฉ้อโกงประชาชน ที่ทางสาธารณรัฐประชาชนจีนต้องการตัว หลังจากที่ก่อเหตุหลอกคนจีนสูญเงินมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหยวน หรือมากกว่า เก้าร้อย ล้านบาทไทย เบื้องต้นพบพยานเอกสารจำนวนมากและเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนที่ถูกทิ้งไว้ จึงได้ทำการตรวจยึดไว้ตรวจสอบ นอกจากนี้ในจุดอื่นๆ ส่วนใหญ่เป็นบ้านหรูหลังละ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านบาท ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดชลบุรี ซึ่งในทางสืบสวนพบว่าถูกซื้อในนามนิติบุคคลของกลุ่มทุนจีน เจ้าหน้าที่จึงได้ยึดอายัดไว้เพื่อดำเนินการตามกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้อง นายปริญญาเทวนฤวิทย์กุล ผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวว่าสืบเนื่องจากการประกาศใช้ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดี ลักษณะที่ สามสิบสอง การพิมพ์ลายนิ้วมือ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้มีการแก้ไขลบรายชื่อประชาชนในทะเบียนประวัติอาชญากรได้จำนวนมาก จากอดีตที่ไม่เคยแก้ไข จนทำให้ผู้มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติอาชญากรได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถสมัครงานได้ เนื่องจากระเบียบเดิมกำหนดให้ผู้กระทำผิด หรือผู้ต้องหาต้องถูกนำชื่อไปบันทึกในทะเบียนประวัติอาชญากรทันที โดยการพิมพ์ลายนิ้วมือ แม้ว่าสุดท้ายแล้วอัยการจะสั่งไม่ฟ้อง ศาลยกฟ้อง หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่ได้รับการลบรายชื่อออก อีกทั้งการพิจารณานำรายชื่อผู้กระทำผิดออกจากทะเบียนประวัติอาชญากรนั้น ผู้เสียหายต้องแจ้งและพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากเจ้าหน้าที่จับกุมผิดตัว หรือผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิตแล้วเท่านั้น โดยจากการหารือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งศาล อัยการ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยในแต่ละปีพบว่ามีคดีอาญากว่า แปดแสน คดี รวมผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า สิบสาม ล้านคน จากประชากรไทยทั้งหมด หกสิบหก ล้านคน หรือในคนไทย หก คน จะมีผู้มีรายชื่อในทะเบียนประวัติอาชญากร หนึ่ง คน ซึ่งภายหลังจากการประกาศบังคับใช้ระเบียบฉบับดังกล่าว ก็ได้มีการแก้ไขปรับปรุง การจัดเก็บประวัติบุคคลออกเป็น สาม แบบได้แก่ หนึ่ง ทะเบียนประวัติผู้ต้องหา คือข้อมูลบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญา แต่ยังไม่ได้ถูกฟ้องต่อศาล หรือฟ้องต่อศาลแต่คดียังไม่ถึงที่สุด ห้ามเปิดเผย เว้นแต่ใช้เพื่องานสืบสวนสอบสวน งานสำนักพระราชวัง งานสมัครเข้ารับราชการ และ สอง ทะเบียนประวัติผู้กระทำความผิดที่ไม่ใช่อาชญากร คือข้อมูลบุคคลที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิด โดยศาลลงโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือรอการลงโทษ หรือมีเพียงโทษปรับหรือกักขัง รวมถึงกระทำความผิดโดยประมาท ห้ามเปิดเผยทั่วไป เว้นแต่ใช้เพื่องานสืบสวนสอบสวน งานขออนุญาตตามที่กฎหมายกำหนด และ สาม ทะเบียนประวัติอาชญากร คือข้อมูลบุคคลที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิด โดยศาลลงโทษจำคุกเกินกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไป โดยไม่รอการลงโทษยกเว้นการกระทำความผิดโดยประมาท ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่าหลังจากที่มีระเบียบนี้ และมีผลบังคับใช้แล้วหนึ่งเดือน ตำรวจสามารถลบรายชื่อในทะเบียนประวัติอาชญากรได้แล้วกว่า สิบ ล้านคน เหลือประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านรายที่คดียังไม่สิ้นสุด ถือเป็นการคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริง โดยประชาชนสามารถตรวจสอบประวัติอาชญากรของตัวเองได้ที่โรงพักทั่วประเทศ และหลังจากนี้หากศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้อง หรืออัยการสั่งไม่ฟ้องคดีแล้ว ทางกองทะเบียนประวัติอาชญากร จะส่งเอกสารไปยังโรงพักทั่วประเทศ เพื่อให้สายตรวจนำเอกสารไปแจ้งให้กับประชาชนถึงบ้าน และปัจจุบันได้แจ้งไปแล้วประมาณ หกแสน ราย นอกจากนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการจัดทำเว็บไซต์ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบรายชื่อประวัติอาชญากรของตัวเองได้ด้วยตนเอง ซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ส่วนกรณีผู้ที่กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการจราจร โดยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือศาลพิจารณาใช้ดุลยพินิจให้รอลงอาญา หากมีการชดใช้เยียวยาเป็นที่พอใจแล้ว ก็จะถูกลบประวัติอาชญากร ส่วนจะมีการแก้ไขระเบียบเพิ่มเติมหรือไม่ จะมีการพิจารณาในอนาคต แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังจะต้องเก็บข้อมูลบางส่วนของกลุ่มที่มีการกระทำความผิดซ้ำ เป็นคดีที่เกี่ยวกับเพศ อาชญากรต่อเนื่อง หรือเกี่ยวกับความมั่นคง เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ แต่ก็จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว และยืนยันว่าไม่เป็นการกระทบสิทธิของประชาชนอย่างแน่นอน สำหรับประชาชนที่ได้รับการลบประวัติอาชญากรตามระเบียบใหม่ กล่าวว่ารู้สึกดีใจที่สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ สามารถสมัครงานได้ตามที่ตัวเองต้องการ จึงถือว่าเป็นโครงการที่ดี และเชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยลดการก่ออาชญากรรมซ้ำซ้อนได้อย่างแน่นอน
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ แปดพันหกร้อย ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับ Super Post Panamax ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ ห้า ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม สิบสอง ช่องจราจร เป็น ยี่สิบเจ็ด ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและส่วนต่างๆได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางบกทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางรางเพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศและผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้นโดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียงและเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่งและเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนนสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และเพื่อการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สามจึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคตเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบังสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่าเทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป สิบ ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังมุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่หนึ่งร้อยไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบกทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลกเชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
ที่ห้องประชุมกรัญยุตา สำนักงานเทศบาลตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายพิสิทธิ์ สิริสวัสดิ์นุกูล นายอำเภอบางละมุง เป็นประธานเปิดกิจกรรมเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม งานก่อสร้างทางทะเลครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสิริมากิรตยาคม นักบริหาร สิบสี่ ประจำศูนย์อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย นายชุยจี้จง ผู้อำนวยการโครงการ นายชัยวัฒน์พรเศรษฐคุณ ผู้จัดการโครงการ ผู้บริหารกิจการร่วมค้า ซี เอ็น เอ็น ซี ผู้รับเหมาติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ผู้แทนอำเภอศรีราชา ผู้แทนเทศบาลนครแหลมฉบัง ผู้แทนเทศบาลตำบลบางละมุง ผู้แทนเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย ประธานชุมชน และประธานกลุ่มประมงจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีการจัดกิจกรรมเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม ส่วนที่ หนึ่ง งานก่อสร้างงานทางทะเล ผ่านวิดีทัศน์ในครั้งนี้เพื่อให้ผู้นำชุมชนที่อาศัยอยู่ในรัศมี ห้า กิโลเมตร รอบพื้นที่โครงการ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับทราบ ความก้าวหน้าการดำเนินการ ก่อสร้างโครงการ และการปฏิบัติงานตามมาตรา อี เอช ไอ เอ ของผู้รับจ้างก่อสร้าง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดำเนินการก่อสร้างโครงการ เนื่องจากโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม ส่วนที่ หนึ่ง เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่อาจส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ คุณภาพสิ่งแวดล้อม สุขภาพอนามัย คุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน รวมถึงคุณค่าสิ่งแวดล้อม จึงได้กำหนดมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบ หรือแก้ไขและลดผลกระทบให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด โดยในการก่อสร้างโครงการ ผู้รับจ้างก่อสร้างจะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี เอช ไอ เอ อย่างเคร่งครัด และให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยติดตามผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการก่อสร้าง และรับฟังข้อเสนอแนะเกี่ยวกับกิจกรรมการก่อสร้างโครงการจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง นายชัยวัฒน์พรเศรษฐคุณ กล่าวว่ากิจการร่วมค้า ซี เอ็น เอ็น ซี ซึ่งเป็นผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม ส่วนที่ หนึ่ง งานก่อสร้างงานทางทะเลกล่าวว่า การจัดกิจกรรมเยี่ยมชมโครงการในครั้งนี้ ผู้รับจ้างก่อสร้างจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรม จากการเข้าเยี่ยมชมการก่อสร้างโครงการในพื้นที่ก่อสร้าง เป็นการเยี่ยมชมการก่อสร้างโครงการผ่านวิดีทัศน์ เพื่อความปลอดภัย เนื่องจากขณะนี้โครงการกำลังเร่งรัดการก่อสร้างแต่อย่างไรก็ตาม การเยี่ยมชมในครั้งนี้ ยังเป็นการรายงานความคืบหน้า การดำเนินงานให้ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบเช่นเดิม เพื่อให้ชุมชนและสังคม เกิดความเชื่อมั่นต่อการดำเนินโครงการ
ในวันนี้นะคะทาง ซี เอ็น เอ็น ซี ซึ่งเป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางทะเลส่วนที่หนึ่งของโครงการท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามได้จัดกิจกรรมเปิดบ้านเป็นครั้งที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ต้องบอกว่าด้วย วันนี้ในความสะดวกของพื้นที่ที่เราเคยเปิดบ้านทุกครั้งเนี่ยเราจะใช้ห้องประชุมของท่าเรือแหลมฉบังแต่วันนี้เนื่องจากว่าติดปิดในเรื่องของการซ่อมแซมเราก็เลยได้มาขอใช้ที่เทศบาลตำบลบางละมุงการใช้พื้นที่ของเทศบาลตำบลบางละมุงถือว่าเจ้าของพื้นที่เนี้ยก็จะเป็นท่านนายอำเภอบางละมุงวันนี้เราก็เลยได้ถือโอกาสเชิญท่านเนี่ยเข้ามาเป็นประธานในพิธีเปิดและได้มาพูดคุยกับภาคประชาชนได้เข้ามารับทราบโครงการของการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามเพื่อให้ได้เห็นว่าความคืบหน้าโครงการวันนี้เป็นอย่างไรภาคประชาชนมีเสียงในการที่จะแจ้งในเรื่องของผลกระทบที่ได้รับอย่างไรทางกลุ่มประมงที่เข้ามาฟังมีประเด็นอะไรที่ยัง ห่วงกังวลอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นเป็น ข้อดีอีกทางหนึ่งที่เราได้เปลี่ยนสถานที่ในการจัดนะคะแล้วสิ่งที่เราได้รับวันนี้ก็มีการพูดคุยกันค่อนข้างเป็นกันเองเพราะเนื่องจากว่าภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บางละมุงเนี่ยก็อาจจะมีความห่วงกังวลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ได้รับการสนับสนุนจากท่าเรือในเรื่องของโครงการตอบแทนสังคมหรือว่าในเรื่องของการที่ทางคณะอนุ ซี เอส อาร์ ซึ่งมีคุณสนธิโคชวัฒน์เป็นประธานในการที่จะพิจารณาโครงการต่างๆให้กับทางภาคประชาชนวันนี้เราก็มีการพูดกันถึงการได้รับทุนคนดีลูกน้ำเค็มซึ่งเป็นทุนที่ทางโครงการอนุ ซี เอส อาร์ เนี่ยพิจารณาให้กับชุมชนสามสิบเก้าชุมชนชุมชนละห้าทุนทุนละ ห้าพัน ซึ่งเราทำต่อเนื่องกันมาน่าจะเกินห้าปีแล้วอะค่ะแล้วเราก็คิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ชุมชนสนใจแต่บางครั้งอาจจะไม่สามารถสอบถามได้เพราะไม่เคยเข้าไปพูดคุยกับเรา วันนี้เลยมีโอกาสที่ได้พูดคุยได้ทำความเข้าใจให้รู้ว่าการที่เราจะเลือกคนดีลูกน้ำเค็มในพื้นที่ชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมการชุมชน เป็นเรื่องของการที่ทางภาคประชาชนเนี่ยพิจารณามาท่าเรือมีหน้าที่สนับสนุนในเรื่องของเงินงบประมาณที่จะ ตอบรับกับโครงการนี้นะคะแล้วเป็นโครงการที่เราได้รับ เสียงตอบรับในเชิงบวกมาตลอดตั้งแต่เริ่มโครงการ เพราะถือว่าเราไม่ได้ตัดสินน้องจากการที่น้องเรียนดี แต่เราตัดสินน้องจากการที่น้องเป็นคนดีอยู่ที่อยู่ในชุมชน แล้วทางกรรมการชุมชนเห็นว่าครอบครัวน้องอาจจะมี ความลำบากในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในการที่จะส่งบุตรหลานตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาดังนั้นตรงนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน